Artlist dot I O.
วันนี้เราพามาดู คาริเบียนนะครับ คาริเบียน สปอร์ตมาย ตัวนี้ แต่งเต็มสูบ สำหรับ ผู้ที่ชื่นชอบออกทริป หรือว่าขาลุย
Music licensing reimagined.
ซื้อไปก็เติมน้ำมันแล้วก็ออกทริปได้เลยนะครับ ตัวนี้ ทะเบียนกรุงเทพ เต็มนะครับ ภาษีก็ครบนะครับภาษีเต็มภาษีหกห้า นี่ครับ หกห้านะครับ มีทุกอย่างที่ ใช้ออกทริป อันดับแรก มา มาดูรายละเอียดกันก่อนเลย เรามาดูที่เครื่องยนต์นะครับ
Artlist dot I O.
ซึ่งเป็นหัวใจ ก็จะเปิด ตรงนี้ นะครับ โอเค ไปดูกันว่า ตัวเนี้ย เป็นเครื่องอะไรนะครับ
Music licensing reimagined.
ตัวนี้เปลี่ยนเครื่องแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมลุย ตัวนี้เป็นเครื่อง สอง ซี Toyota นะครับ เทอร์โบ ดีเซลนะครับ เหลือๆนะครับ วางสวยๆ ตัวนี้ ตัวนี้ แบตใหม่นะครับ เพิ่งเปลี่ยนใหม่ พวงมาลัย power นะครับ เป็น power แล้วนะครับ
Artlist dot I O.
สามารถที่จะขับยาง สามสิบสาม ได้สบายๆนะครับ สปอตไลท์นะครับ มาถึงที่สปอตไลท์ อ่า แล้วก็มาที่ winch นะครับ เป็น winch Top Speed หนึ่งหมื่นสองพันปอนด์เป็น
Music licensing reimagined.
ผ้านะครับ ก็ผู้ที่ ใช้ก็จะทราบดีว่าผ้านี่ก็มีข้อดีนะครับ ไม่หนัก ต่อไปก็ มาเป็นยางนะครับ ยางตัวนี้นะครับ สามสิบสาม กว้าง สิบจุดห้า นะ ครับ
Artlist dot I O.
ขอบสิบ ขอบ สิบหก นะครับ ตัวนี้ ก็ มีฟรีล็อกให้นะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็ ใสๆเลยครับ กิบกิบ
Music licensing reimagined.
ระบบเบรกนะครับ เป็น ดิสเบรกนะครับ สี่ล้อเลยนะครับ จัดเต็มๆ สี่ล้อเลย ยาง ค่อนข้างใหม่มากนะครับตัวนี้ดอกเหลือๆนะครับ กันชนเป็น บาจานะครับพร้อมไซเรียว ไซเรียวรอบคันเลยนะครับ
Artlist dot I O.
เสร็จแล้วก็มาการ์ด การ์ดกระจกนะครับ ตรงรุ่นสปอร์ตไมล์ อ่าแล้วก็ไป rack หลังคา นะครับ rack หลังคา เต็มๆสวยๆใส่ระบบใส่สัมภาระ ออกทริปนะครับ มาที่หูช้างนะครับ
Music licensing reimagined.
หูช้างหรือกระจกมองข้างนะครับเป็นบานใหญ่ จากสำนัก พัคกะยาจกเรานี่เองนะครับ สีก็ตามสภาพนี้เลยนะครับ roll bar roll bar ก็สร้างใหม่นะครับ ตัวกระบะนะครับไม่มีผุ นะครับ เป็นแผ่นตีนเป็ดนะครับตีเต็ม
Artlist dot I O.
อ่าครับ กันชนหลังนะครับพร้อมกาด กาดไฟนะครับ
Artlist dot I O.
สวยๆหล่อๆพร้อมออกทริปกันเลยระบบไฟนะครับ ก่อนสตาร์ทนะครับไฟติด ก็จะมีตัวเผาหัวนะครับ โอเค สตาร์ทได้
Music licensing reimagined.
ติดแล้วนะครับ นี่ภายในนะครับ ภายในยังสวยอยู่ นี่เป็นเกียร์นะครับเกียร์หลักแล้วก็ เกียร์โฟร์นะครับ เรื่องของระบบไฟพาหมากต่างๆ
Artlist dot I O.
ครบนะครับ เกจน้ำมันใช้ได้นะครับเกจความร้อนใช้ได้นะครับ ไฟวัดรอบเครื่องก็ใช้ได้เช่นกัน แล้วก็มาที่แอร์ แอร์ก็ถือว่าเย็นอยู่นะครับเย็นใช้ได้
Music licensing reimagined.
มาดูเรื่องระบบไฟครับ ไฟทุกตัวเปิดใช้ได้หมดนะครับ ไฟฟามา นะครับไฟหรี่ ไฟใหญ่นะครับ ติดหมด นะครับ
Artlist dot I O.
ขับขี่สนุกครับรุ่นนี้ตัวนี้
Music licensing reimagined.
เทอร์โบ แรงสะใจ torque ดีครับ ปั่นก็ดี ระบบช่วงล่างแหนบเทิร์นเพลา ลงเล่มหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ สนใจ ทักมาเลยนะครับ ขอบคุณครับ
Artlist dot I O.